การสังเคราะห์ pentenomycin นะครับ pentenomycin นะฮะ <coughs> เป็น total synthesis นะครับ ตัว pentenomycin เนี่ยเป็น cyclopentene นะฮะ เป็น cyclopentene natural product นะครับ ก็มีเป็นกลุ่มเขาเรียกว่า cyclopentanoid skeleton นะครับ ก็คือกลุ่มนี้นี่กลุ่มนี้นะครับ นี่นะฮะ cyclopentanoid skeleton ก็ <coughs> มีฤทธิ์นะครับหลายอย่างเลยนะครับ เช่น cryptosporiopsin germanianone reductiomycin pterin พวกเนี้ยนะก็จะมีพวก biological activity ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งนะฮะเชื้อโรคนะครับได้นะครับ อันนี้ก็ที่เจอในธรรมชาตินะครับนะมี cryptosporiopsin germanianone reductiomycin แล้วก็ pterin นะครับ ส่วนเจ้า pentenomycin คืออะไรก็คือกลุ่มนี้แหละนะครับ ก็เป็นอ่าเป็น cyclopentenone skeleton นะครับ เป็นหลักนะฮะก็เป็นเขาบอกว่าเป็น member ของกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็มีฤทธิ์ในการยับยั้งนะ in vitro activity against ต่อต้านพวก gram positive กับ gram negative bacteria นะครับ เช่น Neisseria meningitidis นะครับพวกเชื้อแบคทีเรียก่อโรคในกลุ่ม negative กลุ่มลบนะครับแล้วก็มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาด้วยนะฮะแล้วก็โครงสร้างนะครับเขาบอกว่าโครงสร้างก็มีฤทธิ์ในการต้าน anti-tumor นะครับมะเร็งเนื้องอกได้ด้วยนะครับ pentenomycin ก็จะมีกลุ่มนี้นะกลุ่มนี้ก็คือ pentenomycin หนึ่ง สอง สาม ขึ้นกับหมู่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับว่าจะเป็นไฮโดรเจนหรือ acetate group อันนี้ก็คือ dehydropentenomycin นะครับก็คือ R เป็น H ทั้งคู่แล้วก็ตัว อาร์ สอง หลุดออกไปนะครับกลายเป็นคาร์บอนิลนะครับ แล้วก็มี epimer ของมัน epipentenomycin มี หนึ่ง สอง สาม นะครับขึ้นกับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับว่าจะเป็น H เป็น acetate หรือเป็นไฮโดรเจนนะครับ ประวัติของ pentenomycin เนี่ยนะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ย pentenomycin หนึ่งนะครับกับสองเนี่ย pentenomycin สองเนี่ยก็ถูกสกัดโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นยูมิโนะนะครับจากเพน Streptomyces erythreus นะครับ หลังจากนั้น สาม ปีถัดมา pentenomycin สาม pentenomycin สามเนี่ยโซมุระก็ได้ทำการแยกมันออกจาก Streptobacillum erythrocyticum สายพันธุ์ เอส เอฟ หนึ่งเจ็ เจ็ด หกแปด นะครับ ในปีเดียวกัน epipentenomycin หนึ่ง สอง สาม นะฮะฮาตาโน่นักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่น ก็แยกมันออกมาได้นะครับ จาก Streptomyces varioliges สายพันธุ์ ซี สองสอง ห้าสี่ นะครับ หลังจากนั้นปี ที่ สอง ปีถัดมานะครับ ก็มี โนเบลนะครับ นักวิทยาศาสตร์คนนี้ได้ทำการทำยา dehydropentenomycin หนึ่งนะครับ โดยทำปฏิกิริยา ออกซิเดชันในเชื้อรานะครับ คือพวกนี้มันมีฤทธิ์ในการ ยับยั้ง อะไรต่างๆได้ดีนะครับ แล้วก็มีกลุ่มที่น่าสนใจนะครับบอกว่า เนื่องจากว่า biological activity ของมันน่าสนใจ แล้วก็มัน isolate ได้น้อยมากเนี่ยนะครับ เพราะนั้นการสังเคราะห์ก็ยัง จำเป็นนะครับ แล้วก็เตรียมอนุพันธ์ใหม่ๆได้ นะครับ ก็ยังมีความต้องการวิเคราะห์อยู่นะครับอ่ะทีนี้มาดูแผนการสังเคราะห์นะครับ แผนการสังเคราะห์จะเริ่มจาก key หลักคือตัวด้านขวามือนี้ เพื่อนำไปสู่pentenomycin นะครับ ก็ทำ retro synthetic analysis ก่อนนะครับ ก็น่าจะเริ่มจาก cyclopentene skeleton นะฮะ อ่าก็ break ใช่ไหม break ก็คือ break กลุ่มนี้ก่อน นะฮะ break กลุ่มนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวลบลบกระดานนิดนึง นี่ ก็ กลุ่มนี้ใช่ไหมก็ทำเป็นอีพ็อกไซด์ ก็มาจากแอลคีนเนี่ยจบแค่นี้เอง มี สาม อัน นะครับ แต่ที่เรามาดูงานเก่าๆก่อนนะครับ ก็มีงานของ ยอดไทยเนี่ยนะครับ ลง Journal J Chem Soc Chem Commun ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะ สองแปดหก หน้านี้นะครับ volume สี่ อ่ะเขาก็ได้ทำการทำ Diels Alder กับ ตัว แอนทราซีนนะแอนทราซีนนะครับแอนทราซีนเนี่ยวง aromatic สองข้างเนี่ยนะครับ มันจะดึงนะมันจะดึงอิเล็กตรอน มาด้านซ้าย ดึงอิเล็กตรอนมาด้านขวา เพราะฉะนั้นวงกลางนี้จะเสถียรแล้วก็ทำปฏิกิริยาได้ นะฮะมันก็จะเกิด Diels Alder นะ Diels Alder reaction นะครับนี่ชน เกิด Diels Alder นะครับ ชน นี่นะครับ อ่ะทำที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา overnight reflux นะครับ ใส่ใน seal tube นะใส่ tube แล้วก็ปิดปิดฝาเงี้ยนะครับ แล้วก็ bomb เข้าไป heat นะครับ เขาเรียกว่า bomb overnight heat นะหรือว่าตั้ง reflux ก็ได้นะครับ อ่ะ ก็จะได้ ester anthracene adduct นะครับ ซึ่งตัวนี้ได้ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะมี acidic proton อยู่ หนึ่ง ตัวณตำแหน่งนี้นะครับ ก็ใส่ แอล ดี เอ เข้ามานะฮะ แอล ดี เอ นี่เป็น strong base นะลิเธียม ไดไอโซโพพิลามายใช่ไหมอย่างนี้นะฮะ นี่คือ แอล ดี เอ แอล ดี เอ มีหน้าที่จับโปรตอนนะครับ จับก็ shift มาอย่างนี้ โอเคนะฮะ จับโปรตอนก็จะได้ ซี โอ สอง เอ็ม อี ติดประจุลบ อืม ผมเขียนอย่างนี้ หลังจากนั้นก็ใส่ electrophile เข้ามาก็คือใส่ aryl bromide นะครับ มันก็จะวิ่งชนเนี่ย shift แล้วก็ไล่โบรมีนออกนะฮะ อ่ะตัวนี้ condition ก็ใช้ ที เอช เอฟ tetrahydrofuran ใน ที เอ็ม พี เอ นะ hexamethylene phosphoramide ทำที่อุณหภูมิลบเจ็ดสิบแปดองศา C นะฮะ ก็จะได้ aryl anthracene adduct นะครับ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ yield นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเห็นว่ามันมี acidic alpha เนี่ยมันหายไปละนะณตำแหน่งเนี้ยไม่มีละ มันก็จะมีตำแหน่งเบต้า นะที่เหลืออยู่ สอง ตัว นะครับนะเหลืออยู่ สอง ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยณตำแหน่งนี้ก็น่าจะจับได้นะจับโปรตอนได้ นะครับอ่ะก็ใส่ แอล ดี เอ เข้ามาเหมือนเดิมเลยนะครับ แอล ดี เอ ก็ นะฮะ สูตรเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แอล ดี เอ นะครับทำหน้าที่จับโปรตอนจับนะครับ ตัวนี้ก็ shift เข้ามา ตัวนี้ก็ delocalize ปึ้งวิ่งชน ไล่ โอ เอ็ม อี ออก นะ ไล่ โอ เอ็ม อี ออกนะถ้าเราจะเขียนให้เข้าใจง่ายๆ ก็เขียนอย่างนี้ C ตัว O O M E นะ ตัว นี้เป็น leaving group นะครับ อ่า ปึ๊บ อืม นี่ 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 นี่นะครับ ไฮโดรเจนอยู่นี่ อ่า เขียนเข้าใจง่ายๆ แอล ดี เอ นะฮะ แอล ดี เอ ก็มาจับนะ shift ตรงนี้ก็พึ่งชน resonance stabilize ไล่ โอ เอ็ม อี ออก นะครับ ไล่ โอ เอ็ม อี ออก นะไล่เมทอกซีออกนะครับ ก็จะได้ spiroketone นะ ตัวนี้เขาเรียกว่า spiroketone anthracene adduct นะครับ อ่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีอัลฟาอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้อัลฟาติดโปรตอน นะครับ เขาก็ ยังไม่ทำอะไรนะครับ แต่ว่าเขาจะ ทำตำแหน่ง ตัวนี้ก่อนนะครับ สีเหลืองก็คือเขาจะ oxidation นะเขาใช้ epoxidation ใช้ เอ็ม ซี พี บี เอ นะฮะ meta chloro นะ meta chloro perbenzic acid นะ ขอโทษ meta นี่ meta อยู่ตรงนี้ meta chloro perbenzic acid นะครับ มันก็จะเกิด ปฏิกิริยา Epoxidation ใช่ไหมเกิดปฏิกิริยา epoxidation อืมก็จะหันข้างนี้มาให้ OH นี่นะฮะ C มัน O อืม meta chloroperbenzoic acid นะฮะ ใช้ เอ็ม ซี พี เอ นะฮะ อืม นะฮะ นะก็จะเกิด epoxidation นะครับ epoxidation ก็ได้ epoxide วงออกมาสีเหลือง นะหลังจากนั้นเขาก็ มาทำการเปิดวงโดยใช้ เบสใช่ไหมเบสก็คือ triethylamine ใน ที เอช เอฟ tetrahydrofuran นะครับ เบสก็จะมาจับชิปตัวนี้ก็เปิดออกนะตัวนี้ก็ไปรับ โปรตอนนะครับ ก็กลายเป็น OH อ่าสองตัวนี้ นะได้เปอร์เซ็นต์ยิวสามสิบสี่ แล้วก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะตอนนี้เขาตีพิมพ์ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เพราะนั้นเนี่ยการที่จะสังเคราะห์ ตัวนี้ได้ก็ต้องทำทำตาม paper เขาก่อนนะครับ ถ้าไม่ทันย้อนกลับดูได้นะครับอาจารย์ออสต้องเร็วนิดหนึ่งเพราะว่า มันอัปโหลดลงช้า แต่ว่าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะดูหยุดดูซ้ำอะไรได้นะครับ อ่ะเมื่อเราได้ สอง ตัวนี้เสร็จ นะครับ OH อยู่คนละตำแหน่งไม่เป็นไรครับ อยู่ในรูปของชี้ออกชี้เข้านะครับ ในหน้ากระดาษก็มาทำ retro นะฮะ retro นะ retro disorder นะ retro ก็คือ break พันธะมัน นะครับ แล้วการ break พันธะจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า flash vacuum pyrolysis นะครับ อันนี้คือชื่อสารนะชื่อสารตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ เราจะทำ flash vacuum pyrolysis เพื่อที่จะ cleave โมเลกุลทำ retro disorder ถ้า disorder เป็นอย่างนี้ใช่ไหม disorder นะฮะ นี่นี่คือ disorder ก็จะได้อย่างนี้ นี่ใช่ไหมฮะ อ่าถ้าทำ retro disorder ก็คือปฏิกิริยาย้อนกลับ ก็ใช้ความร้อนเช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เราใช้ความร้อน นะครับ ความร้อนที่เราใช้เนี่ย เอฟ วี พี เราใช้ที่ สี่ร้อย ถึง สี่ร้อยห้าสิบ องศา ใช้ vacuum นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรประหลอด นะครับ อ่ะ มันก็จะแตก แตกตรงไหนแล้วครับ แตกตรงนี้ นี่เป็น pyrolysis ใช่ไหม แตกตรงนี้ นี่ นี่พันธะ นะฮะ อืม นะ อ่า เพราะฉะนั้นก็จะได้พันธะคู่ออกมา ตรงนี้ แต่เราอย่าลืมนะครับว่าที่เราเห็นเป็นสีเขียวเนี่ย มันเป็น Michael นะฮะ acceptor ที่ดีมาก อ่า นะเป็น Michael acceptor ที่ดีมาก นะฮะเป็น good Michael acceptor เพราะนั้นสารตัวนี้ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเสถียรนะ ตัวสีฟ้าเนี่ยไม่ค่อยเสถียรเราได้มา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ yield ชื่อสารตามนี้นะครับ ตรงนี้แหละที่เราจะเอามาทำนะครับ เอามาทำปฏิกิริยาต่อเพื่อให้ได้ pentenomycin นะครับ อ่ะ นี่คือขั้นตอนในการทำ flash vacuum pyrolysis นะครับ สารก็จะใส่ลงมาในสีเขียวตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะผ่านถูก vacuum นะฮะ ดูดตรงนี้ สีเขียวดูดตรงนี้ แล้วมันก็จะดูดเข้ามาระเหยกลายเป็นไอกลายเป็นสีเหลืองนะ ช่วงช่วงสีเหลืองเนี่ยก็จะโดนความร้อนนะครับ กลายเป็นไอ แตกตัวกลายเป็นสีฟ้าแล้วออกไปตามนี้นะครับ มันก็จะถูกเก็บบริเวณนี้เนี่ยนะในลักษณะของ oil นะครับ ตัวนี้ก็คือ retro product ใช่ไหม retro product นะก็จะได้ตามนี้นะครับ วิธีการก็ลองอ่านดูนะครับ ครูส่งชีตชีตให้ไปดูแล้วนะครับ ตัวนี้ตีพิมพ์ใน Tetrahedral Letter นะครับ อ่ะ ทีนี้พอเราได้ตัวนี้ออกมา เราจะเห็นว่ามันไม่เสถียรเพราะว่ามันเป็น Michael acceptor ตามเส้นทางสีเขียวนี้ Michael acceptor ก็คือ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ฮะมันสามารถเข้า หนึ่ง สี่ ได้หมด สาม สี่ มาทางนี้เป็น สอง จุดนะที่จะเกิด หนึ่ง สี่ addition ได้นะเกิด หนึ่ง สี่ addition ได้ สอง ตำแหน่งเลยนะเพราะนั้นไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยเสถียรนะเขาก็ไม่นิยมนะที่จะทำปฏิกิริยาแบบแบบแบบธรรมดานะฮะก็คืออแผนนะครับ แผนก็คือว่าจะ epoxidation ตำแหน่งนี้ ปรากฏว่าใช้ เอ็ม ซี พี เอ แล้วไม่เกิดนะครับ ไม่เกิดปฏิกิริยาเนื่องจากว่ามัน steric นะฮะ เอ็ม ซี พี เอ เนี่ยมันมันค่อนข้างโมเลกุลใหญ่ meta chloroperbenzoic acid เป็นลักษณะนี้นี่โมเลกุลมันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นจะเข้าตรงนี้ยากไม่เกิดปฏิกิริยานะครับ ไม่เกิดปฏิกิริยา เกิดยากมากนะฮะ ก็เลยมาใช้ตัวโมเลกุลเล็กนะก็คือใช้ไดเมทิลไซแลนนะครับ ตัวนี้นะทำปฏิกิริยา epoxidation ทำปฏิกิริยา epoxidation นะตำแหน่งนี้นี่ก็ได้นะครับ ผลปรากฏว่าเกิด สอง product นะระหว่าง trans กับ cis นะครับตัวนี้ได้ small amount แน่นอน แต่ว่า trans ได้เยอะ เนื่องจากว่ามันเสถียรใช่ไหมครับ ชี้คนละด้าน แล้วก็ได้ by product ออกมาตัวหนึ่งคือตัวนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับนะตัวนี้เป็น new เป็น new novel new นะครับอ่ะแต่ถ้าเราดูตัวที่ได้มาสีเขียวนี้นะครับ ในอัตราส่วน แปดสิบสาม ต่อ สิบเจ็ด ดี อี diastereoisomer นะครับ ก็มาเปิดวงนะครับ เรามาเปิดวงนะฮะ เราจะมาเปิดวงมันนะครับ อ่า ลบกระดานก่อน เราจะมาเปิดวงมัน เปิดตรงไหน เปิดตรงไหนนะฮะ ก็ทำไฮโดรไลซิสโดยใช้น้ำนะครับ น้ำเข้าทำปฏิกิริยานะฮะ นี่ น้ำนะครับทำชนแล้วก็เปิดเลย เห็นไหมฮะ ก็ได้ epipentenomycin หนึ่ง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ว่าจะชนด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ Product ตัวเดียวกันนะครับ ก็คือ epipentenomycin หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ตีตีพิมพ์เรียบร้อย publish นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวที่เราได้ by product ตัวนี้เกิดมาได้ยังไง เรามาดูนะครับ มันเกิดผ่านกลไก mechanism ช่วงที่ใช้ dimethyldioxirane เนี่ยนะครับ ก็เมทิลมันเกิด methyl shift ชน แล้วก็พันธะคู่ shift มาอย่างนี้นะฮะ ก็พันธะนี้แตกมา นี่ ลักษณะการแตกก็เลยได้ Product ตัวนี้นะครับ เรา proof โดยใช้ X-ray นะครับ ตัวนี้ก็ตีพิมพ์ไปนะครับ อันนี้ก็คือการเตรียม dioxirane นะครับ dioxirane generator นะวิธีทำก็กลั่นมันออกมาตามสีเหลืองเนี่ยนะครับ กลั่นมาแล้วก็เนี่ยควบแน่นตัวนี้แล้วก็ลงมาตรงนี้นะตัวที่ใช้ก็อยู่ตรงนี้สีเขียวนะครับอ่ะตัวนี้เป็น novel compound เป็นสาร new นะครับ ตัวนี้เพราะนั้นก็จะมีการ test สารตัวนี้ด้วย ตัวนี้ค่อนข้างเสถียรนะครับ ตัวนี้ได้จาก by product ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ yield เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าพอเราได้มาเราก็มาทดสอบกับ Streptococcus aureus กับ E. coli นะครับ ก็พบว่าสามารถที่จะเขาเรียก fully active นะครับ ในความข้น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อ ml แล้วก็ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อ ml นะครับ แต่น้อยกว่านั้นก็เป็น partially active นะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะทำอีกตัวหนึ่งมันมีกลุ่มอนุพันธ์มันเยอะใช่ไหมฮะจากนั้นก็มาทำ pyrolysis โดยเขาเรียกว่าต้อง protect อ่า protect hydroxy ก่อน โดยใช้ acetic anhydride ใช่ไหม acetic anhydride ใน pyridine นะก็คือเติม acetate group เข้ามานะครับ เติม acetate group acetyl acetyl นี่ acyl ปุ๊บชนนะฮะ resonance stabilize ไล่หมู่นี้ออกนี่เพราะฉะนั้นเราก็ได้ตัวนี้มาเรียบร้อยนะได้ สอง ตัวทั้งข้างบนและข้างล่าง หลังจากนั้นก็ flash vacuum pyrolysis เช่นเดียว เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะแตกพันธะอืม นี่นะครับ นี่ทำ retro นะครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมานะครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ yield หลังจากนั้นก็อันนี้ proof โดยใช้เอ็กซเรย์นะครับ proof โดยใช้เอ็กซเรย์นะครับ ก็ดูว่ามันชี้เนี่ยตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ชี้ออกนอกกระดานก็คือตำแหน่งนี้นะครับอ่ะตัวอะซิเตตนะครับ ก็ทำปฏิกิริยาเหมือนเดิมเลย ก็ epoxidation นะครับ ได้ epoxide หลังจากนั้นก็น้ำก็ทำปฏิกิริยานะครับ น้ำก็ทำปฏิกิริยาชนแล้วก็เปิดออก ตอนนี้ก็ไปรับโปรตอนนะก็เหมือนกันน้ำก็ทำปฏิกิริยาเปิดออก ตอนนี้ก็ไปรับโปรตอนนะครับอ่าเราก็จะได้ตัวนี้นะฮะอ่าเราก็จะได้ epipentenomycin สองนะ epipentenomycin pentenomycin สองนะครับ แล้วก็ทำยาต่อก็จะได้ epipentenomycin สามได้ซีรีส์ครบหมดเลยทุกตัวที่เป็นกลุ่ม epimer พร้อมกับ pentenomycin สองด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นงานนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเห็นไอเดียในการสังเคราะห์ตัวนี้นะครับ ก็อยากให้นิสิตเปิดดูคู่กับชีตที่ส่งเข้าไปให้ในกลุ่มไลน์นะครับ